สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะมื้อนี้ เฮามาเบิ่ง การเป็นสามกับ ญาพีกันชัย พันคลิปโอร้อยคลิป เฮ็ดหยังกันล่ะวะติ เปีย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ฮะ
กินข้าวเด้อ
โอ้ได้หยังกินน้อค่ะ แม่อสมตื่นขึ้นงวกง่าหาโทรศัพท์
อาหารญี่ปุ่น
โอ้ผัวเอาเฟี้ยงขึ้นฮ้านแล้วอึ๊บ เอา พักแน่พักแน่
อาหารญี่ปุ่น
แม่อาหารญี่ปุ่น
ต้มตำ ท่านได้กินตำบักหุ่งอยู่
โอ้แคบหมูตัวเนาะหยำควักๆอยู่นี่เนาะ
ครับหัวอยู่
แคบงัว ยอ โอ้ทางพุ่น กินเมียงตำหูโอ้ยตายแล้วมือ เนี่ยป๊าด
ผิดอะไรบ่
มึงก็จะเอาเฟี้ยงกันห่านเอาเตรียมพักไว้จ่อไว้
แต่เมื่อคืนบ่นี่ บอก
นี่แม่ลูกชิ้นร้อนๆแม่เออนั่นอยู่ถุงน่ะ
หัวมันห่อน
บายมึงอยู่เนาะ
อันนี้จังห่อน
ส่วนผู้นอนก็นอนนะครับ
อืม ลูกชิ้นปลา
หอบเฟี้ยงกันห่านวึ่นๆๆ ไปเรื่อย แต่กะม่ำติงงึบๆตัดผมใหม่แล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าอัน เดี๋ยวเพิ่นหวีดีๆกันเพิ่นตาหักตัวอุปุอยู่
บ่ได้ลงเซเว่นซื้อนี่เลย
คือหยัง
ครีมอันนี้
ครีมเซ็ตผม
รอ เวลาเขาสระเราเขาช้าง เวลาเรา
แวก
บ่ป่ะ เวลาเขาสระอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็ทาแล้วเขาก็ เอา เอาไดร์เป่ามันจะเรียบ
กวดนมเลยท่านนี่
มันว่ารถนี้เหรอ
ล้างไป
บ่
โอ้
ลง แต่ ลงเพจ ได้ล้างกว่าน้องเรื่อง
แล้วกวดนมอ่ะ
ไม่ล้าง
โอ้ มื้อนี้ได้จักคลิปแล้วอ้าย
ฮะ
มื้อนี้จักคลิปแล้วเก้
คลิปที่3กำลังสิร้อย มันจะเอา6คลิป
มื้อนี้สิเอา6คลิป ป๊า
คลิปที่สามโหลด
โหลดอยู่
คลิปที่สี่ไปถ่ายเวทีจักหน่อยคลิปที่ห้าตอนแลงๆขนของคลิปที่หกดึก
แม่นบ่ นี่ต้องมื้อละ6คลิป6คลิปเลยหรือจั่งซี้บ่
ๆมันมีสเต็ปของมันอยู่
โอ้ ต้องเฮ็ด
ส่ำว่าพี่น้องได้มานำ
นี่คือทุกความเคลื่อนไหว
แม่น
จะให้เห็นว่าเราอยู่จั่งใด
ตั้งแต่อาบน้ำตอนเช้า
ค่ะ
อาบน้ำแล้วกินข้าวกินข้าวแล้วมาฮอดงานก็สามคลิปแล้วเดะ
ค่ะ
มาฮอดงานปึ๊บ ช่วงบ่ายบ่ายเขาตั้งเวทีก็คลิปที่สี่
ค่ะ
คลิปที่ห้ายามแลงแลงแดดร่มลมตก คลิปที่หกก็ยาม2-3 ทุ่ม ก่อนทำการแสดง
อืม
จบข่าว
คลิปที่เจ็ดเลย
เพราะว่ายามแสดงเราก็ถ่ายบ่ได้เพราะว่ามันดนตรีเสียงเพลงมัน
บางเพลงเนาะ อืม
ถูกลิขสิทธิ์ พี่น้องเพิ่นก็เข้าใจอยู่เดะ
อืมใจเย็นใจเย็น เห็นแต่พ่อใหญ่แหลมน้ำแกงออกดังเมื่อคืน
เพิ่นเข้าใจอยู่ พี่น้องเพิ่นเข้าใจแล้วล่ะ ว่างพอดีตัว ว่างพอดีตัว ตามไป
สามเบ้า
คอนโดซั้นดอก
แซ่บบ่ครับ
เพชร
แซ่บอยู่เนาะ
มื้อนี้การเป็นสามกับการเป็นการชัยค่ะกำลังกินข้าว มนุษย์สามกับมนุษย์กรรชัยกำลังกินตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
เออ
เผ็ด กินน้ำได้ไหมเนาะ เออ
มันสิกินกันยากมันหมดขวดเดียว
มันมีเส้นอันนี้ไหม เส้นอย่างก็ที่มันเป็นแบบ
เส้นดองแดงข้าวปุ้นใหญ่อะ
เอาหนึ่งคู่กันเนาะ
คือว่าเอามา
บ่เผ็ด
เออแซ่บมันกะด้อ เส้น
ข้าวปุ้นเยอะอะ ตำดองแดงแซ่บ
อืมบอกเขาว่าตำดองแดงแหน่แม่มึง
ตำดองแดง ว่าแต่เฮาพุ่น
โอ้ก็
อยู่ไกลเนาะ
สิซื้อมากินอยู่ ไกลบ่
ไกล อ๋อเจ็บคอ ทำยัง บ้านครูเอไปอั่นของหอพักกันอะ
หอพักฉันน่ะ
อืม
อือ
มันไกลแสบคอ
เอาเลยยัดเข้าไป
อืม
ฝากจ้อมๆข้างในเป็นผง ยัดเข้าไปใหญ่ สดตำบักหุ่งสดสด บักถั่วดินยัดเข้าส้มผักนี่คือบ่กิน
มากินผัก
งัดม้วนลงไป หอบข้าวปุ้นใส่นำเด้อ เนี่ย เอาข้าวปุ้นใส่ เนี่ย ทางหนึ่งหรูเจียดแล้วพี่น้อง เป็นไดอาการ
อิ่ม อิ่มแบบที่นี่
อ๋อมี
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ปั๊ม
ลูกชิ้นเอาเข้าทีละสามลูก
เข้าห้องน้ำอยู่ปั๊มไปก่อน เป็นหยัง ไปกดเงินนำน่ะ
ปากเฮ็ดแจ๊บๆๆๆดีจังวะ
แขวทางหน้าบ่มีน่ะ ว่าแต่ยายหวานแขวว่องแขวว่องคือยายหวาน ลูกชิ้นเสียใจหยังอะ
จากงัวนม ไม่ ฮ้อนร้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวใจเย็นๆ
ฮ้อน
เอาอีก ข้าวปุ้นรอเลยข้าวปุ้นรอเลย
ตำถั่วงอก
เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งเอาเลยพี่น้อง เอาข้าวปุ้นจ่อไว้ ฮึดเนี่ย โอ้ เอาเข้าทีละจับเลยทีเดียวนี้ หนึ่งสองสาม อึด มันซ้อมไว้ว่ามันจับวางว่ะ เอาเข้าทีละสองหน่วยพุ่นติเดี๋ยวนี้
น้อยๆ น้อยๆ
อีกแล้วพี่น้อง คือว่ากินบักเขือเคีย
กินบ่เป็น มันจะคาว
การเป็นสามพี่น้อง กินลงไปยัดลงไป
โหลดคลิปแล้ว
โดดคลิปแล้วให้การใช้
การกระเวก
ว่าได้ไปง่ายดอกแม่แล้วมาแล้ว
แม่เอายังมา
ฮะ
แม่เอายัง
ว่าใช่เนี่ย
บ่ละคนยัง เป็นหยัง เป็นหยังขึ้นลงซื้อการใช้หยัง เป็นยังไงสั่ง
อันนี้ก็แม่
สั่งให้แม่ทองเป็นนอนแบบ
ค่ะค่ะ
ไปดูวัดดูอะไรแล้ว ให้ไปปั่นเหรอค่ะ
แล้วหนูย่างไปก็ได้แม่แล้วหนูเดินไปก็ได้แม่ฝากไปหับน้องอยู่
มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นอยู่ในเมือง เสร็จมา
บ่มีก็เห็น
บ่มีหยัง
เคยไปอยู่ แล้วหนูเดินไปก็ได้แล้วหนูก็ซักอยู่วัดนี่แหละแม่
โอ้เขาปิดน้ำนะ
ฮะ
ปิดน้ำแล้ว
โอ้
วัดนี่เหรอ
เขาปิดน้ำเลยนะเรียกปิดน้ำแล้วเพราะว่าไม่มีใครไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เพิ่น
อืม ของน้ำอยู่ตลาดนี่บ่
มีแต่มันไม่ work นะ
หาเขา
อืม
สั่งทางเข้าเนี่ย ไปขี่รถผ่านไปจะเจอเดี๋ยวจะโทรมาบอก
จ้าค่ะแม่
ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะค่ะค่ะ จ้าแม่ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาจะไปอิ่มง่ายติเด่นเฮ็ดจั่งใด
เนาะ
ฮะ มีหยังบัดนี้ลูๆใส่หยังบัดนี้ อ๋อเปรี้ยวผัก
เปิดโอ้ย เอาไปเล่นก่อนนะ
มา
แล้วสิเล่นไหม
อิหยังอิหยังอิหยัง
พูด
สาคู
มันสามเบิดเงินดอก
สาคูสาพะโล้งจัด
ค่ะ
เอิ้น เออนี่
เอานมถ้วยดีกว่า
เออเอา นี่มาทุ่มกับการเป็นสาม อิ่มพอดีพี่น้อง
ไปเอา
เอาไปสิมานี่ล่ะใจเย็นๆ มาแล้วมาแล้ว
ลุงช่วย
กล้องจะบาทครับ
ลุงช่วย
ปอเปี๊ยะทอด30ขนมถ้วย25สาคูใส่หมู25ครับ
ลุงช่วยอ่ะ
เบิร์ดสี่อ๋อมี 40
ขนมถ้วย25 เหมือนกัน
มันมี40
พี่น้องมา
กินปอเปี๊ยะ
เห็นบ่
ทำมาใหม่ๆครับร้อนๆอยู่
เอ้า
โอ้ขนมถ้วย
นี่เหลือ10บ่ นะครับ
อันนี้คืออะไรคะนี่ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะกินปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอดครับ
เอาอาลุงช่วยด้วย
เอานี่
ขนมถ้วยครับพี่น้อง
มันช่วยเขาให้จ่ายยัง
เฮ็ดจาก
จากกะทิ
สองอันใช่ไหม
แล้วแต่เธอจะซื้อสิเธอก็ซื้อสิ
ไม่ชื่อ
ฉันจะซื้อแม่ฉันให้กินข้าวอยู่แม่
เอาสองอันนะฮะ
เขากินเขาย้ำเขากินกับเขากินน้ำเขา
เลือกแล้วครับเลือก
เอาเบิร์ดนี้แล้วนี่
เอาเลยครับ
สักบาท
เอาสาคูให้นำเลยค่ะ
เอาลุงช่วยมาอันนึง กินลุงช่วยเหรอ
เลือกอะไร
เอาหมดเลยไหม
บ่ให้
สวย
ช่วยสอง
กินน้ำเด้อ สาคูโอ้ยหน่วยพริกตะกัดดีแท้วะ
ประเทศมากว่าหันครับคนไทย
เอามาขอใน10 บาท
เอา
มาหาขอคน
ไม่หาชุดเลย
นี่ไงเราฝาก10 บาทไงเรากินตรงนี้
เอา อันนั้นมาอันอีกจักกล่องเลยค่ะ โอเคเอาอย่างละสอง
ตามเอาสอดมาเลย สอด เออนั่นน่ะ
โอ้ยมาท่วมกับ
นี่ครับเด็กแค่จิ้มผมเนี่ย
มันเป็นยัง
เขาอาศัยเขากินดีกว่าเนาะ
ได้หรอถึงเงิน10 บาท
เนาะ
ของหนูจักบาทค่ะ
จ่ายของเขาไปก่อนสองอัน
160ครับของพี่
ฮะ
เอาหนึ่ง
ของพี่160
ที่สองอัน
บาท 160
สองอันช่วย
อ่ะแม่จิ้มต่อ ได้ปะครับเห็นแล้วมั้งครับ
ใครแน่อยู่ครับ
ครับ
ใครเนี่ย
โอ้
บ่มีแนวแถมติค่ะ
แนวแถมแนวแถมรอยยิ้มเลยป่ะครับ
โอ้แสดงว่าเจ้า เมียเจ้าให้มาขายแม่นบ่
ไปกันครับ
เมียให้มาขายติ เงินจั่งใด
บอครับ
อันนั้นกล่องอันนี้กล่องจักบาทก่อนนี่
เศร้าหาครับ
โอ
อันมีปอเปียะนั่นแหละ30
้ เอามาให้อีกจักกล่องหนึ่งบ่ได้ตินี่10 บาทจั่งบ่ได้ทอนนี่
มาซื้อบาทว่างซ้อนหรอ
อันนี้ครับ
โอ้
อันนั้นจักบาททั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด
160ครับ
เดี๋ยวกันพอดี
160อ่ะ พอดีมับซั่นน่ะ เดี๋ยวขอเอากล่องหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
จ้า แม่มัน
อร่อย
ของข้าวท่านหลงครับ
ว่าไงท่าน
อร่อยมาก ของข้าวท่านหลง
ท่านอามาตย์ confirm
อ๋อ
โอเค
ธนบัตรคอนเฟิร์ม
ท่านอามาตย์ confirm อร่อยมาก
นะครับอันนี้เอาออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่เสียแรงที่เรียกมา
อ่า
เพราะว่าไม่ได้เรียกเองครับ
โอ้โห มาคักกินเข้าไปแล้วหน้าเจิดเมื่อเจอ เอาไว้ดู ขอย่อยๆคำดู หนึ่งสองสาม
กะทิทั้งนั้น
ปากจอมๆข้างในเป็นโพรง
ขอบคุณครับ
เฮ็ดหยัง
เขามองหนู เขาต้องชอบหนูแน่ๆเลย
ใครมอง เขาชอบเธอเหรอ
เขาชอบหนู
กูเอเหรอ
โอ้
เอ้าไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อนะพ้อกันใหม่ใน คลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำขอบคุณหลายๆค่ะ